เกมนี้ก็ต้องพยายามทำแต้มให้ได้อีกนะครับขึ้นแล้วครับเริ่มเกมแล้วเปิดเข้าไปดึงบอลมาได้แล้วยิงสวนลูกนี้โอ้ยตรงตัวพอดีครับวรวุฒิ กับตัวยิงครับโรดิโก้
เป็นโอกาส ในลุ้นผลแรกนะครับเป็นช่วงที่เกมยังต่อเนื่องกันอยู่นะครับอมรในปะทะกับจิรวัตรแล้วไม่ได้ฟาวตรงนั้นนะครับตอนแรกเนี่ยจูเนียร์ ยิงติดพวกเดียวกันเองแล้วจังหวะสองเข้าบอลห้าสิบ ห้าสิบด้วยกันทั้งคู่ครับอมรปะทะกับจิรวัตรแต่อมรลุกต่อได้เลย ก่อนที่จะเปิดฉากบุกเข้าไปใหม่แล้วลูกนี้ได้กลับตัวยิงซึ่งก็ยังไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับตรงกลางประตู
อย่างน้อยก็ได้ทักทายครับทางราชนาวี จูเนียร์ไหลมาลูกนี้จับบอลได้เข้าในเขตโทษแล้วยิงลูกนี้โอ้โหมงเข้าไปเลยครับหนึ่งศูนย์เลยโอ้โห เดี๋ยวดูครับว่าว่าจังหวะนี้ถือว่า ทำได้ดีมากครับทางด้านราชนาวี
โอ้โหจังหวะทะลุขึ้นมาทางขวานี่มาดูดูวางเท้าแล้วเหมือนจะเจตนายิงนะครับแต่ว่าตรงกลางนี่ไวเหลือเกินนะครับโอ้โหหมกยัดเปลี่ยนทางแล้วก็เฉียบขาดไปเลย
มาดูว่าจะโดนใครนะครับตรงนี้โอ้เข้าไปเองครับชนเสาครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห เป๊ะมาก
มาถ้าจังหวะแรกที่เห็นเนี่ยนึกว่าโดนใครที่หน้าประตูแล้วก็ดอนเข้าไปนะครับ
อืม
มาตรงนี้ชนเสาเข้าครับว่าจังหวะก้มจะมงพอดีครับโรดิโก้โอ้โหมุมเมื่อสักครู่นี้
โอ้ใช่ เมื่อสักครู่เป็นมุมหลอกตานะครับแต่ของจริงคือมาจังหวะเดียวหายเลยครับโอ้โหคมจริงๆครับยิงแบบไม่ให้เซฟเลยครับโอ้โหไปยัดเสาไกลเข้าแบบนี้
นนทวัฒน์ศรีสุขนะครับคนที่ยิงประตู
สวยมากๆครับลูกนี้กับโอกาส หนึ่งหนึ่งครั้งแรกของ ทางเจ้าบ้านราชนาวี
ต่อไปผู้ชายให้กระภูมิภูมิต่อมาให้เควินเซนวินเซนซ้ายยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห อ่ามีจังหวะนี้นะครับที่ต้องยิงก็ต้องต้องพยายามทำให้ดีที่สุดครับเดี๋ยวข้ามคานไป
โอ้โหกว่าจะหาโอกาสกันได้ของการท่าเรือนี่ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับ ลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับวิ่งสอบจากด้านหลังแล้วมาพยายามจะสกัดด้วยลูกหลังของจอห์นมาร์เกตเดวิสันหรือว่า ไม่ถึงนะครับ กลายว่าหยุดบอลลูกนี้แล้วเคนวินเซนต์ ปล่อยบอลตกแล้ว วางซ้าย มันเน้นยิงหนักๆไว้ก่อนเพราะมุมเหลือน้อยนะครับแต่กลายว่าโด่งข้ามคานไป
โรดิโก้เบียดกับลีโฮโรดิโก้เบียดได้ด้วยโรดิโก้รอไหลคืนกลับมาจูเนียร์แตะเข้าไปจูเนียร์จิ้มตรงนี้ไปติดบล็อกโอ้โหรับไว้ได้ครับ ว่าวรวุฒิถือว่า super save ตรงนี้
เออดูอีกทีครับโรดิโก้ดึงจังหวะรอแล้วจูเนียร์เติมมาเร็วมากๆเลยครับแต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วเข้าซ้ายอีกทีจะยิงฉีกหนีไปอีกทางแต่ใช้ขาเหยียดมาบล็อกได้นะครับโอ้โหรอดไปครับเป็น super save ของวรวุฒิเลย
จิวัฒน์ปั่นเข้ามาลูกนี้ได้ควิดลูกแล้วแล้วก็บอลชนคานแล้วตัวซ้ำไม่มีครับโอ้โห
โอ้โห อ้าว โอ้ย
ลูกนี้ยังไม่มีโชคครับโอ้โหท่าเรือ
อืม
ว่าปวดหัวแล้วก็สมชาย
จังหวะสุดท้ายเป็นเคนวินเซนต์นะครับ
โอ้โห
โอ้แต่ว่า นี่ครับยิงยัดเข้าไปเลยครับจิรวัตร ฝ่าเข้าไปหมดแล้วไม่โดนใครชกบอลลูกนี้แล้วก็โอ้โหเด้งพื้นตกไปชนคานอีกทีเคนวินเซนต์จะโฉบเข้าไปยิงตรงนั้นก็มีสิทธิศักดิ์ค้ำไว้อยู่นะครับ โอ้คือมองมองไม่ทันนะครับจังหวะของสราวุธโดนบอลยัดใส่ตัว โอ้
บอลลอยต่ำอีกหน่อยมาชูก้ามือปัดได้ครับ
ใช่
<laughs> ดูกันเกือบเกือบแล้วกันเนี่ย
เออ
<laughs> บอลติดคานครับแล้วเคลียร์มายังมีตัวบล็อกครับ
โอ้โห ถือว่ายังดวงแข็งอยู่ครับแต่ต้องโวยเพื่อนหน่อย
โอ้โห เปิดโด่งเข้ามาแล้วโขกหนึ่งๆโอ้โหโขกมาก โขกให้เข้ายังง่ายกว่าครับตรงนี้โอ้แต่ว่าโขกออกออกไปเยอะเลยครับจุนมาเกวส
โอ้โหเหมือนนัดกันมาดีมากดูการวิ่งหาตำแหน่งของจูนมาร์เกตเดวิสันนะครับว่าถอยออกมาก่อนแล้ววิ่งตัดเข้าไปเจอบอล ที่กลางประตูอีกทีเน้นๆแล้วเลือกมุมได้แล้วครับตั้งตั้งหัวได้ชัดเจนนะครับกะโขกย้อนกลับไปที่เสาแรกย้อนหนาไปหน่อยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อลูกนี้
โอ้โห อ่า ตัดเข้ามาแล้วลองยิงลูกนี้โอ้ยว่าเฉียวเสาไปครับลูกนี้เป็นทางด้านสุทธิพงศ์ครับมายิงส่งท้าย อ่า โอ้มีใบเหลืองด้วยครับ
ดูจังหวะโยกเข้าขวาของสุทธิพงศ์วางได้เต็มหลังเท้าเลยเหลือเกินนะครับแต่ว่ามันยังไม่เข้ากรอบเพราะนั้นเองบอลพุ่งมาน่ากลัวทีเดียว ใบเหลืองติดตัวไปแล้วด้วยส่วนทางฝั่งการท่าเรือนะครับปรับสองตำแหน่งเลยครับ
ดึงบอลเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้โหข้ามคานแม่ถือว่าจะแจ้งเหมือนกันครับจังหวะนี้
แต่งบอลได้สวยนะครับดึงจังหวะหลอกจากขวาเข้าซ้ายแล้ว ทำให้ตัวประกบกอก้าอุนด้าพรวดไปเลยครับหลังหักแล้วครับแต่ว่าซ้ายลูกนี้นี่ยังหลุดเป้าไปไกล
ใจเย็นมากครับณัฐวุฒิจังหวะนี้ พยายามปั่นนะครับแต่ว่าบอลข้ามคาน
เป็นดาวรุ่งคนที่มาจากบุรีรัมย์นะครับ
ไหลกลับไปทีหนึ่งณัฐวุฒิยิงด้วยขวาบอลฉลับแล้วก็ หลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับก็ไปลูกเตะมุม
หวือหวาครับบุกขึ้นมาช็อตนี้แล้วได้จบด้วยการยิงของณัฐวุฒิอีกครั้งหนึ่งเป็นจบสองครั้งติดๆเลยครับตัวสำรองที่ลงมาใหม่อมรพยายามแหวกก่อนนะครับแล้วเหลี่ยมยิงไม่มีติดบล็อกแล้วก่อนจะชงย้อนมาแถวหน้ากรอบเขตโทษอีกทีหนึ่ง โอ้เกี่ยวเข้าขวาอุ้ยบอลพุ่งเข้ากรอบแน่ๆแหละครับแต่ว่ายังดีที่มีตัวบล็อกเอาไว้ครับของการท่าเรือ
เอกภูมิพื้นที่เยอะครับไหลทะลุขึ้นมาเอาครับสรุตะหลุดเข้าไปสรุตะเข้าในเขตโทษขืนฝืนนิดนึงสรุตะล็อกสรุตะซ้ายจิ้มโอ้โหโดนเคลียร์ไว้ได้ครับนิดเดียววุฒิชัย ดึงเข้ามาแล้วโดนฉกไปเลยครับ
มีโอกาสทองไปแล้วครับซารุตะไม่ล้ำหน้าครับวิ่งแซงสิริพรเข้ามาแล้วจังหวะ ยังตามมาดีแล้วโอ้โหพยายามจะออกบอล ให้ ทางวุฒิชัยที่สอดขึ้นมาอีกทีนึงกลายเป็นว่าออกไปปุ๊บเนี่ยก็มีตัวตามมานะครับโอ้โหวิชาแทงเข่าดักมาได้จังหวะสำคัญมาก
วุฒิชัยดึงบอลไว้ลุยก็ก็ไถไปเรื่อยแล้วซ้ายยิงตรงนี้โอ้โหแม่ สาวุธครับเข้าซองพอดี
เกมรุกถือว่า ดูดีขึ้นมากว่าครึ่งแรกเยอะเลยเหมือนกันว่าการท่าเรือสร้างโอกาสได้ต่อเนื่องเลยนะครับวุฒิชัยเกี่ยวบอลลูกนี้เหมือนจะล้นไปหน่อยแต่ว่าปั๊มไปได้เรื่อยๆครับแหวกหนีวิชามาแล้วก็มายิงอัดเข้าไปยืนตำแหน่งดีอยู่ครับสราวุธบอลลูกนี้ก็เลยตรงตัวครับรับง่ายหน่อย
ลูก้าไปไปขวางขึ้นมาแล้วท่าเรือไม่สนแล้วครับจิรวัตรเข้าไปสะดุดกับืจูเนียร์ครับถ้าจูเนียร์
อ ม
จูเนียร์ติดเหลืองด้วยครับต้องระวัง
โอ้ จิรวัตรฟ้องเลยครับ
อ้าว
อ้าว
อ้าวผู้ตัดสิน
โอ้ถ้าแบบนี้ก็ต้องเหลืองสองนะครับ
อ่าผู้ตัดสินโอ้โห
โอ้โหไปเฉี่ยวจากด้านหลังครับวิกตอร์จูเนียร์
น่า
โอ้กลายเป็นเหลืองแดงเลยโอ
โอ้ยอ้ย่าครับอย่าครับน่าต้องใจเย็น
ยมีอารมณ์เดี๋ยวจะโดนแบนมากกว่าปกตินะครับว่าเพื่อนต้องช่วยกันปราม
นี่ณัฐพรต้องขวาง
กลายว่าผู้สินมองเป็นการฟาวล์จากด้านหลังโอ้ต้อง
อืม อ้าวว่า
เออไม่ อืม
โอ้โหจูเนียร์ กับศิวกรศิวกรก็ ต้องถอยห่างมาครับวันนี้สถานการณ์นี่จูเนียร์เอาเลยครับโอ้โหเข้าเหลี่ยมมาดี
อืมใช่เข้าทางครับ อ่า
ว่าเป็นแท็กติกนะครับ
การผลักค้ำกันไปค้ำกันมามาจากประเด็น
อันนี้
จุดชนวนเป็นเหลืองสองของวิกตอร์จูเนียร์แล้วก็มาบานปลายหน่อยๆนะครับ ซึ่งต้องดูรายงานจากผู้ตัดสินว่าจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่า
อืม
ในกรณีเหลืองสองใบเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เขาโดนแบนในเกมหน้านะครับ
โอ้โห
โอ้โหใช่โดนแบนในเกมหน้าพอดีเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวิกตอร์จูเนียร์สะสมใบใบเหลืองไปแล้วสองใบวันนี้เพิ่มอีกสองใบเท่ากับสี่ใบนะครับ
ครับ
เกมนัดหน้าโอ้โหก็จะมีผลกับ ราชนาวีเต็มๆเลย ช่วงชุลมุนนะครับก็เกือบเกือบจะบานปลายแต่ว่าไม่ ไม่ใหญ่โตอะไรมาก
เอกภูมิยิงยัดโอ้โหลูกนี้
อ๋อ
แม่หลุดไปเยอะใจร้อนเนี่ยเอกภูมิ
อืมเป็นเหลี่ยมที่ลุ้นยากมากอยู่แล้วครับแล้วตรงนั้นสราวุธเองก็ยืนปิดเสาแรกของตัวเองไว้อยู่แล้วต่อให้ตรงกรอบมันก็ผ่านเซฟยากนะครับลูกนี้ไปติดไซก้อย เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับ ยิ่งหลังจากเจ้าบ้านเหลือสิบคนนี่เกมของการท่าเรือก็ได้ขึงใส่ต่อเนื่องมีโอกาสจบสกอร์อยู่เรื่อยๆนะครับ
เข้าไหนเอาครับสวยศิวกร ยิงนาทีฉลับแล้วนี่โอ้โหปัดได้ครับแล้วก็ยิงซ้ำไปทีแปะไม่หาคนซ้ำไม่ได้ครับพุทธิชัยโอ้โหแต่ทิ้งไปก่อนรอดครับ โอ้ราชนาวี
แต่ว่าเท้าไวจริงๆครับสราวุธกองลาบโอ้เจอบอลฉลับนี่โอ้ใช้ขาขวางบอลเอาไว้ก่อนนะครับ
มาใหม่ครับนิติพงศ์ ฝางไปกอก้าฝากมาพลิกสรุตะสรุตะโยกแล้วยิงตรงนี้เอ้าแม่ปัดแล้วซ้ำไม่ทันซ้ำหน้าก่อนแล้วครับโอ้โห
อืม ไวจริงครับพื้นที่มีนิดเดียวสรุตะอีกยิงทะลุบล็อกเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าก็ยังตรงตัวสราวุธดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง
นี่อาจจะล้ำตั้งแต่นี้ครับ
ใช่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 ขยับขยับมาจากด้านหลังของณัฐพรอีกทีนะครับสรุตะ ตรวจจังหวะนี้เนี่ยนะครับเพราะบอลเปลี่ยนทางดีที่ว่ามันจะไม่ห่างโตเท่าไหร่ยังไวนะครับสราวุธแล้วบอลสรุตะเนี่ยว่าทาง วุฒิชัยก็บอลไม่ทันนะครับ ท้ายนี่ก็พลาดโอกาสไปอีกครั้งหนึ่ง
บุกยังไงก็ยังไม่ได้ครับยกมาแล้วยิงยัดลูกนี้ฉลับหรือเปล่ายังโดนติดบล็อกครับจุนมาเกรสแล้วก็เตะทิ้งเลยครับว่า โอ้โห ดูลูกนี้นพรเคลียร์ออกไปเลยนะครับให้ดูอาการโรดิโก้หน่อยจังหวะยิงลูกนี้ครับ
<laughs> ยิงยัดไปแบบนั้นนะใครก็มีโอกาสเข้าได้หมดนะครับโอ้โชคดีถอยไปค้ำตรงนั้นนี่ บอลฟรีนะครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันเลยครับราชนาวีก็เฉือนชนะการท่าเรือไปได้ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับได้ประตูจากชนวัฒน์ศรีสุขครับนาทีที่สิบสองนะครับเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนี้